ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມາພົບມາພໍ້ກັນເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍເນາະ ມື້ນີ້ກະເສດປະສົມປະສານຈະພາມາເບິ່ງວິທີຖັກຝອຍເນາະ ຝອຍເກົ່າເລີຍ ບໍ່ມີຝອຍໃຊ້ເນາະ ກໍເລີຍໃຊ້ເວລາວ່າງໃຫ້ເປັນປະໂຫຍດເນາະ ເຮັດທຸກຢ່າງກະເສດປະສົມປະສານເນາະ ບໍ່ວ່າແຕ່ເຮັດເລື່ອງກະເສດເນາະ ເລື່ອງຖັກຝອຍກໍເຮັດເນາະ ເອົາ ເອົາມາເບິ່ງນຳກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ ຂັ້ນຕອນຊິເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ເຮົາມາໝາງຕົວຝອຍຕົວເກົ່າອອກເນາະ ປາຖິ້ມໂລດຕົວເກົ່ານີ້ ຖັກໃໝ່ ເພາະວ່າການຕົວນີ້ເປັນການຫວາຍພີ່ນ້ອງ ການຍັງດີ ກໍເລີຍໃສ່ການເກົ່າ ຕ້ອງ ບໍ່ຕ້ອງງໍໃໝ່ເນາະ ບໍ່ເສຍເວລາເນາະ ໄມ່ມີຄວາມຍາກຈົນໃນໝູ່ຄົນຂະຫຍັນເນາະ ຖ້າເຮົາຂະຫຍັນ ກໍມີທຸກຢ່າງ ພໍໄດ້ກິນ ພໍໄດ້ກິນໄດ້ໃຊ້ ຄັນເຮົາຂະຫຍັນເນາະ ນີ້ວິທີຖັກຝອຍເນາະ ຖັກແບບໃສ່ການຫວາຍເນາະ ເປັນບ່ວງເນາະ ຕົວນີ້ຖ້າໄປຂາຍເຂົາກໍໄດ້ລາຄາຢ່າງຕ່ຳກໍບໍ່ຫຼຸດ ສິບພັນກີບ ການໜຶ່ງ ຫຼື ສິບຫ້າພັນເນາະ ດຽວຈະມາເຮັດໃຫ້ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ມາສາທິດໃຫ້ເບິ່ງ ອ່ະ ເບິ່ງນຳກັນ ນີ້ ແລ້ວກໍຂາດບໍ່ໄດ້ເນາະ ຈະມີເຊືອກນີ້ເນາະ ເຮົາຜ່າເປັນເສັ້ນ ແລ້ວກໍມີມີດຄັດເຕີນີ້ຕົວຊອຍ ພໍໄດ້ປາດນັ້ນປາດນີ້ເນາະ ຕົວນີ້ໃຊ້ເວລາໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ມັນງໍເນາະ ງໍເຮົາກໍພັບໃສ່ອັນນີ້หีດ ໃຫ້ມັນກັບຄືນ ບໍ່ໃຫ້ມັນງໍ ຈະນາຖັກງ່າຍພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກເຮົາໄດ້ໃນນີ້ ເຮົາກໍມາແຍ່ເຂົ້າຮູກາງມັນເລີຍນີ້ເນາະ ເຄິ່ງກາງທີ່ເຮົາແບ່ງໄວ້ ແຕ່ຕອນຕຳອິດເນາະ ແລ້ວເຮົາກໍແບ່ງເຊືອກໃຫ້ມັນໄດ້ສະເໝີກັນເນາະ ມັນຈະແຫຼມເນາະ ແຫຼມໄປ ໄປເຊືອກ ຕ້ອງມີເຊືອກຖັກຝອຍເນາະ ສະເພາະເຊືອກທີ່ເຂົາເຈົ້າຮັດແກັດຮັດຫຍັງນະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍມາຜ່າເສັ້ນໜຶ່ງເຮົາໄດ້ຢູ່ສາມເສັ້ນໜ້ອຍ ແນວນີ້ເນາະ ເຮົາມາຜ່າເອົາ ໃສ່ຄັດເຕີຫຼືໃສ່ມີດຕັດຜ່າເນາະ ເນາະ ເຮົາຈະໄດ້ແບບນີ້ພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງນຳກັນເດີ້ ຂັ້ນຕອນວິທີຖັກຝອຍ ຫຼາຍຄົນອາດຍັງບໍ່ທັນຮູ້ ເຮົາກໍມາຮຽນຮູ້ນຳກັນ ສຳລັບຜູ້ຂ້າສອນໃຫ້ບັນດານ້ອງໆເນາະ ຫຼາຍຄົນແຫຼະ ຜູ້ທີ່ເຂົາເຈົ້າສົນໃຈຢາກຖັກຝອຍ ພໍໄດ້ໃຊ້ໄດ້ສອຍຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານເນາະ ເປັນແລະບອກຕໍ່ ເປັນແລະສອນຕໍ່ ບໍ່ໄດ້ຂີ້ຖີ່ຄວາມຮູ້ເນາະ ນີ້ເຮົາຈະໄດ້ແຄມແบບນີ້ເນາະ เนาะก่อนอื่นหมดเราก็ก็มาแปลง เอามาใกล้ๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะ แล้วก็เอามาสอดในนี่พี่น้อง สอดควย นี่สอดควยนี่เนาะ เห็นบ่ สอดไปนี่เนาะ เนาะส่วนนี้เนาะเห็นบ่ ส่วนนี้เราควยลงมาแบบนี้ตัวหนึ่งเส้นอยู่เบื้องนี้เนาะ อยู่เบื้องนั้นเราก็มาควยเนาะ ควยแล้วเอาแขนมาใส่ เนาะเอาใส่ ใส่ในนี้พี่น้อง มีแขมสั่นแขมเรือเนาะ ก็เลยมาทักพอได้ใส่ซื่อๆ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ อ่ะเบิ่งนำกันนี่เห็นบ่ แล้วก็สอดหลอดกล่อง สอดหลอดกล่องอันน่ะลูกแคมที่เราจับเป็นดิ่วนี่แหละดิ่วแคมเนี่ย สอดแล้วก็ดึงเส้นตัวนี้เนาะ ดึงตัวนี้เข้าให้มันแน่น เห็นบ่ เนาะนี่ จะได้แบบนี้พี่น้องเห็นบ่ อืมแบบนี้เห็นบ่ จะได้แบบนี้เนาะ ได้ได้ดิ่วตะมิด ดิ่วต่อไปพี่น้อง เด้ จะเห็นแบบนี้ อยู่ต่อไปเราก็จับมาใส่เลยพี่น้อง แคมบ่งามแคม เรือทัก ทักแต่ต้นปีมันเบิดแล้วก็เลยเรือเท่านี้พอได้มา ทักใส่ซื่อๆเนาะ บ่ได้งามบ่ได้หลวงหลายแต่มาสาธิตให้พี่น้องเบิ่ง บ่ได้คุมหัวนำกันเนาะเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง ให้เบิ่งใกล้ๆเด้ เนาะ เฮาแย่ สอดหลอดกล่องดิ่ว นี่เห็นบ่ แล้วเราก็ดึงเส้นนี่เนาะ แคมบ่งามไปเลยแต่ว่าบ่เป็นหยัง เอาพอ อันนั้นได้ใส่ซื่อๆนี่เราก็ดึงดึงเขาอะไรเนี่ยแล้วก็มือบีบไว้แล้วก็ มือซ้ายบีบไว้มือขวาก็ดึงเนาะ พี่น้อง แน่นๆดึงแน่นๆ แล้วก็สอดหลอดกล่องคือเก่าเนี่ยแหละพี่น้อง เห็นบ่ สอดหลอดกล่องเข้ามาเนี่ยเห็นบ่ เนาะ อันเก่าลบไปลบมาเนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดยังบ่ทันเข้าใจหรือจะได้ก็รีวิวเบิ่งช้าๆเนาะพี่น้อง เบิ่งคืนเนาะหรือว่าคอมเมนต์มาอันน่ะในคลิปในช่องของผู้ขาเนาะคอมเมนต์มาว่าอยากให้เฮ็ดสาธิตให้เบิ่งหรือว่าเขียนคำอธิบายละเอียดเนาะจะบอกละเอียดอีกเทื่อนึงเนาะนี่เด้แขมหลังจากนั้นเราก็นี่สีเราเป็นบ่วงเนาะแล้วก็มาใส่อยู่นี่เนาะนี่บ่จากนี้เราก็ใส่ส่วนเสือกที่เราอันนี้แย่นี่มาแย่รถกล่องเนาะนี่บ่แย่รถกล่องพี่น้องแย่รถกล่องแล้วก็มือเบื้องขวาดึงมือเบื้องซ้ายบีบไว้ดึงแล้วก็บีบไว้มือขวาดึงมือซ้ายบีบดึงเข้าแน่นๆสามารถเอาไปเป็นอาชีพเสริมได้พี่น้องการถักฝอยเนาะภาษาไทยเพิ่นเอิ้นไม้กวาดภาษาลาวเราก็เอิ้นฝอยฝอยปัดน้ำเหือนน้ำสานใส่ดอกหญ้าเพื่อเนาะภาษาไทยเพิ่นเอิ้นดอกแคมเอิ้นแคมนี่เพิ่นเอิ้นดอกหญ้าเนาะบ้านเราเอิ้นแคมดึงเข้าคือเก่าขวาดึงมือซ้ายบีบไปเนาะแล้วก็สอดลงมานี่คือเก่านะพี่น้องอ่ะสอดให้เบิ่งช้าๆก็ได้นี่สอดลงตามหูตัวนี้เนาะนะสอดตามหูหูของกันฝอยที่เราจ่อไว้ที่เรากงแม่นเนาะบ่ให้สำคัญก็คือบ่ให้เสือกมันพับไปพับมาเราจะแปลงไปตลอดให้มันอยู่แล้วเดียวอยู่ใส่มันพับไปพับมามันหักเนาะอันใหญ่หลายปวดแขนเนาะเดี๋ยวใส่ไปเบื้องหนึ่งเลยสิบสามดิ้วแล้วพอดีพี่น้องเดี๋ยวไปเบื้องหนึ่งยังอีกเบื้องหนึ่งเบื้องที่สองก็ใส่คือกันเนาะสอดเป็นบ่วงคือเก่าเนาะเห็นบ่ ກະສອດກ້ອງແຂມເຄິ່ງກາງຂອງອານາເຊືອກເນາະ ນີ້ວິທີຂອງມັນ สอดกล่องคือเก่าอย่าสู่ให้เสือกปีนเนาะ อย่าให้เสือก พับไปพับมาปีนไปปีนมา เสร็จบัดเราดึงเสือกขาดอีก แล้วมันก็บ่งามอีกเนาะพี่น้อง บ่เป็นระเบียบ เนาะแปลงให้ละเอียดแล้วก็ดึงเข้า อืม เด้ ขวดตัวที่สองเนาะ เห็นบ่ ก็มัดคือเก่า ถักคือเก่าแล้วก็ค่อย ถักลงไปลงไป จบพี่น้องเบิดเลย เออ เป็นไงงามบ่พี่น้อง พอได้ใส่นะพี่น้องเนาะ เออ ขายก็ได้อยู่กันหนึ่ง สิบพันหรือสิบห้าพันเนาะ พอได้ใส่ ถ้าเราเป็นเนาะ มันขั้นตอนสุดท้ายแม่นขั้นตอน จบของมันเนาะ นะใส่ไม้ทู ทูเก่ามา แทงเนาะ นี่ เป็นไงพี่น้องงามบ่ กำลังขั้นตอน สุดท้าย ตอนสุดท้ายก็เป็นอย่างนี้ เดี๋ยว เดี๋ยว ขั้นตอน ตอนจบเนาะใกล้สิจบแล้ว แล้วเรียบร้อยพี่น้อง พอดีแล้วเรียบร้อย ผู้ใดมักก็ขอให้กดไลค์ เนาะผู้ใดใส่ขอให้กดแชร์ผู้ใดมักก็ขออย่าลืมกด Subscribe ใต้การคลิปของ ข้าพเจ้าเนาะ ว่าต้องการเรียกหูแบบใดเนาะ ถ้าคอยบ่ทันเป็นก็ คอมเมนต์ในคลิป ของข้าพเจ้ามาใต้ล่างคลิปของข้าพเจ้า เนาะจะอธิบายให้ละเอียด ขอขอบใจอีกทีหนึ่ง